สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับพาทุกท่านมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพบกับคุณลุงทองคำอินพรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะ กันทำข้างข้างหนึ่งนะครับ ครับก็ การเพาะกล้านะครับการเพาะกล้า เขาก็ใช้วัตถุ ก็คือวัสดุก็คือแกบดำนะครับ คุณสมบัติของมันก็ มันเบานะครับเบาแล้วก็ เขาไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อย่างมันนะครับเวลาม้วนนี่ก็มันจะงามนะครับ ครับแกบก็มี ประโยชน์นะครับแกบดำก็คือไปเพิ่ม ปุ๋ยบำรุงดินนะครับ ช่วย ให้ ดินพุงขึ้นนะครับ แล้วก็แถมอย่างหนึ่งก็ เฮาคืน ปุ๋ยให้กับ ดินกับนานะครับซึ่ง อย่าง ประเดี๋ยวนี้ผมก็บ่ได้ เผา ฟางเผาเฟืองแล้วนะครับเขาก็ไถกบนะครับก็เป็นปุ๋ย จันดีเห็มอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเขาจะ ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ย คอกหรือ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ครับก็ใจแกบดำ เพาะ กล้านะครับ มันก็ มันมันจะเพิ่ม ให้ หากมันประสานกันได้ดีนะครับเวลาเขาไปปลูกนี่ มันจะ สม่ำเสมอ นะครับทำให้ต้นข้าวสวยงามดีนะครับ การขนย้ายก็ง่ายนะครับ
อันนี้อนุบาลไว้ทั้งหมดกี่วันครับ
อนุบาลไว้สิบแปดวันครับ
สิบแปดวันพร้อมปักดำ
ครับ ครับเพราะว่านาปังนี่ ต้นข้าวมันจะจ้าหน่อยเพราะว่าฝนมันบตกมันนะครับถ้าอย่างนาปีนี่ก็ อย่างเหมือนกับสิบห้าวัน นะครับอนุบาลไว้สิบห้าวันก็ถือปลูกได้นะครับถ้าเกินกว่านั้นมันก็จะยาวลงไป
ครับ
ทำให้หักง่ายถ้า ต้นกาแข็งแรง เตี้ยๆหน่อยมันก็จะแข็งแรงนะครับแข็งแรงเขาให้ปลูกมันก็มาฮักมันจะขึ้นไว้นะครับ อย่างผมนี่ผมจะใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนเลย ก่อนปลูกวันหนึ่งนะครับเอาไปปลูกก็สามวันนี่ก็ เขียวไปเลยนะครับบีเหลืองเลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปชมต้นกล้ากันต่อครับ
ก็ ครับ